โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มผลแจกนั่นเอง ซึ่งตะกี้ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันเสียนะฮะ ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่ ผมก็จะมาทำการสุ่มผลแจก ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้ผลอะไร เมื่อกี้เราได้ผลพระไปแล้วนะครับถือว่าโชคดีมากเลย ก็เซิร์ฟนี้มีค่าหัวน้อยสุดก็ 20,000 นะ 29,000 27,000 โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปสุ่มผลกันเลย ไอดีนี้ผมซื้อจากน้องคนหนึ่งมานะ ผมไม่กล่าวชื่อแล้วกันเนาะ โอเค ลุ้นนะฮะปราบ ยัง ปราบ อ๋อผลแสงนะฮะ นี่เลย สวยงาม เดี๋ยวเราหาคนที่ค่าหัวน้อยก็ 20,000 เอ๊ะ คนนี้ 200,000 นะ เขาน่าจะเก่งแล้วแหละ เดี๋ยวผมหาดีกว่านะ ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนกัน ค่าหัว 20,000 ผมคิดว่าน่าจะอยู่เกาะสกายนะ ไม่สิ สกายมันต้องเป็นแสนละ อยู่เกาะนู่นนะ เดี๋ยวเราไปดูที่เกาะบักกี้ก่อนนะ ว่าอยู่ที่เกาะบักกี้ไหม ถ้าไม่อยู่ที่เกาะบักกี้เดี๋ยวผมจะไปดูที่เกาะทะเลทรายนะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวผมไปที่เกาะทะเลทรายดีกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนผมตาฝาดหรือเปล่า เหมือนมอนมันหายตัวได้ ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นแบบเกมตัวเกมบักที่นี่จุดแรกไม่มีคนฟาร์ม เอ๊ะ แต่มีคนยืนอยู่ตรงนั้น ใช่คนไหมเอ่ย นั่นใช่คนไหมนะจุดที่2ก็ไม่มีคนฟาร์มนะ น่าจะอยู่ที่เกาะน้ำแข็งกันนะ ถ้าเกาะน้ำแข็งไม่มีเดี๋ยวผมไปหาที่นู่นแล้วกันเนาะ สกายเปีย เกาะท้องฟ้า เฮ้ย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 ผมเจอโปนี่ คนนี้นะ คนนี้ดูไว้จำชื่อไว้ดีๆเขาใช้ผลแสงด้วยอ่ะ ผมไม่ยุ่งกับเขาแล้วเนาะ ไปดีกว่า ไปแจกผลดีกว่า คนนี้ค่าหัว 70,000 กว่า แบบคือแบบสังคมเราโปรมันเยอะมากเลยอ่ะ คืออะไรกันครับเนี่ย แบบถ้าไปฟาร์มเซิร์ฟ VIP ก็ว่าไปอย่างนะ แต่นี่คือนี่มาฟาร์มเซิร์ฟส่วนรวมอ่ะ คือมันก็ยังไงยังไงอยู่ มันถือว่าแบบกินอ่ะ กินของคนอื่นอ่ะ แต่ว่านี่เขาเหมือนเขาจะ bug กันเลยแบบติดตรงนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เกาะหิมะมีคนไหมเอ่ย มาดูกันซิว่าเกาะหิมะนี่มีคนหรือเปล่า ไม่น่ามีนะโอเคเดี๋ยวไปหาบนเกาะท้องฟ้าต่อเลยนะ เกาะท้องฟ้า รู้สึกว่าฝนจะเกิดนะฝนน่าจะหายไปแล้วแหละ หรือว่าอาจจะมีคนเก็บได้แล้ว ถ้าไม่มีผู้เล่นคนอื่นเอาก็เดี๋ยวผมก็จะกินเองนะ เพราะตอนนี้ไอดีเนี่ยไม่ใช้ผลควันอยู่นะ ก็เป็นผลโลเกียแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีไง โอเค เกาะนี้ก็ไม่มีนะ เกาะนี้ไม่มีเหมือนกัน ไปดูเกาะสกายเปียแล้วกัน นี่มารินฟอร์ด เกาะมารินฟอร์ด ค่าหัวประมาณนี้น่าจะอยู่เกาะมารินฟอร์ดนะ100 กว่า เอ๊ะทำไมค่าหัวเขาไม่เพิ่มอ่ะ หรือว่าเขา AFK โอเคครับ เรามาถึงเกาะมารินฟอร์ดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอดูกันนะครับ ว่ามีคนไหม มีคนฟาร์มไหมมีมอนเดิน แต่ว่าเหมือนว่าจะไม่มีคนนะ โอเคไม่มีคนนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอถอยเรือก่อน โอเค เดี๋ยวลงท่าสำรวจก่อนนะ ว่ามีคนหรือเปล่า ปกติค่าหัว20,000กว่า ถ้าไม่อยู่เกาะนี้ก็อยู่ เกาะน้ำแข็งนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ไม่มีแฮะ แล้วค่าหัวเขาไม่เพิ่มอ่ะ รู้สึกว่าเขาจะ AFK หรือเปล่า ใช่นะ งั้นผมก็กินเองเลยนะ โอเค จะรับประทานแล้วนะครับ ปาบ โอเค นี่เลยหล่อเท่จริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ ว่า แบบว่าไม่เจอคนเลยนะ แบบเซิร์ฟ ช่วงตอนกลางคืนนี่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4นะ พุดเคว้ง ว้าว ว้าว รู้สึกว่าเขาจะสุ่มได้นะ เป็นผลสั่นสะเทือน นะ โอ้สุดยอดมากเลย ว้าว สุดยอดมาก โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ ID นี้นะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแจก ID นี้ในวันพรุ่งนี้กันนะครับ ID ผลแสงนะ โอเค บ๊ายบาย